พอพอบ้านไอ้บอกสามโลกนะขอโทษเด้ออยู่ทางตะเวนตกพอจะพอว่ากระแพอยู่ตะวันออกยังบ่ไปไผหัวเหือยังคู่กี้สูสียังห่างยังแพงยังแย่งกันอยู่หัวจะไหนนายหัวสะปอยนายไทยสั่งลุย
เอาละมาจะไหนทางด้านตะวันตกทางด้านตะวันตกสัตว์หัวเหือเข้ากองไฟบ้านสัตว์หัวเหือเข้าไปบ้านหักออกมาได้แล้วจากจุดอันตรายว่าจะไหนปกสพนกหนีได้บ่ปกสอันเดินพนกหนีได้บ่โอ้โหได้ดีนำอยู่ได้หนึ่งนำอยู่ได้หนึ่งปกสปกสไปตลอดจอดเส้นชัยได้บ่เจ้าพ่อวังขับเปะเจ้าพ่อวังขับเปะจี้เข้ามาจี้เข้ามาหัวเหือสะเมกัน
ว่าจะไหนว่าจะไหนว่าจะไหนปกสามดกไปไหนบ่ไปไหนบ่ไปไหนบ่ตีขึ้นไปตีขึ้นไปยังบ่ไปไปหัวใจตีขึ้นไปตีขึ้นไปตีขึ้นไปจะบอกว่ากาแฟจะบอกกาแฟว่าจังไหนเอาไปว่าจังไหนอนุกรรมการบอกเลยเด้อคอยกระเป๋า
จัดเอาเซ็ตเซ็ตเบียดตับกันมาเดี๋ยวเอา
เอ้ยปกสพนกเข้าไปก่อน สันบอกเออสันบอกเป็นอ้าว เห็นบอกบอกเคยมาจากเถื่อได หมอบอกเคยสิลองลิ้นเพิ่นหมอบอกกินสิ